สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยตอนนี้มาอยู่กับผม บี เอ็กซ์ บาร์ไทยแลนด์เคยสวัสดีผมน้องวินตันผมมีแขกรับเชิญนะผมใคร
ผมชื่อว่าโชกุนครับ ผมเป็นเพื่อนกับพี่โดครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นเพื่อนนะแต่เป็นเพื่อนแหละถูกแล้วแต่เป็นแค่พี่น้องกันนะที่เป็นญาติกันเอง ซึ่งผมจะมาเล่น Geometry Dash อี พี ที่เอ่อสองหรือสามอะเออสามนั่นแหละนั่นแหละ ซึ่งผมขอเบาเสียงลดเสียงนะเพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์มากมา เรามาเริ่มเกมกันเลย ผมเป็น player คนที่สองครับผมมาอย่าเพิ่ง หรือไปเรียนนั้นเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไป ดึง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 อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ทำไมตายบ่อยวะ ทำไมตายอีกแล้ว
งง อุ้ย
กูดึงเออ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ย เท่ว่ะ
เอ้ยชิ
เอ้ย ชิงชิงชิง
เฮ้ย
ชิง
เฮ้ย
ชิงชิงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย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 ไอ้กูเหี้ยเหี้ยเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เฮ้ย
เอ๊ะหรือว่าเรามาเล่นด่าน
ง่ายๆก่อน
เอ๊ะก็ง่ายแล้วนี่ นี่ไงเดี๋ยวลองดูด้วยมามาลองดู จริงจริง เดี๋ยวนะพี่
ชิงจึงโอ้
มา
กุ้งกัง
เดี๋ยวอย่ากดกระโดด
กุ้งแกงปุ้งกังอินโดอินเซียกุ้งแกงกุ้งกังกินโดอิน
โอ้ยโชกุน
ปุ้งกังอินโดอิน เออเออ เออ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 
มันลายตา
เออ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 
<laughs> สรุป อ๋อพี่เป็นตัวสีฟ้า
เออ
พี่เป็นตัวสีฟ้าโชกุ
เออเออเออ เออ
น่ะพี่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ย
เออ
แล้วโชกุนเป็นตัวสีเขียว โชกุนเป็นตัวสีเขียว
เออ เออ เออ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 
เฮ้ยอย่ากดกระโดดไอ้เหลืองๆห้ามกดเออ ไอ้เหลืองๆนะห้ามกด
เออ เออเออฟิงกงอินโดอินเจียเอ้ยกันมัง
โอ้
เสียงมัง
เดี๋ยวเราเลย
เจียง ทิงตึงดึงฟังกิ่งเชียงกง สิงดังอินโด อะไรของมันวะ ชิงกงชิงวังชิงโดอินโดสิงกังโด เออเออเออ เฮ้ย
เออเอออย่างนี้แหละอย่างนี้ด้วย พี่เป็น เดี๋ยวพี่เป็นตัวแล้ว นี่นี่นี่
เออ
เออ โชกุนเป็นตัวสีเขียวพี่เป็นตัวสีฟ้า
เออ ฮะ
โชกุนนั่นแหละด่านนี้
เออ
โชกุนโชกุนเป็นตัวสีเขียวอะโชกุนเป็นตัวด้านล่างอะพี่เป็นตัวสี พี่เป็นตัวสีฟ้า
มันคือหนังอะไรเนี่ยเกมอะไรนะ
เอ้ยเล่นดีๆ
เอ้า
เอาโชกุน
กูไม่รู้มันเล่น
เอา โชกุนแพ้ได้ไงเนี่ย
เออ
เออโชกุนกดค้างดิอันนั้นมันเรือน่ะ
ใครทำไม่กี่
ก็โชกุนนั่นแหละทำหนาว่าละโชกุนทำ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะแป๊บ
เรานี่นะหาไม่เจอแล้ว
น่ะโชกุน โชกุนเป็นตัวเขียวพี่เป็นตัวสีฟ้าพี่อยู่ด้านบน ไอไอไอที่มันเป็นประตูเมื่อกี้ให้กดค้างเลย เพราะว่ามันเป็นเรือ เดี๋ยวพี่ลืมตั้งตัวโทษที ไอโชกุน
กูบ้ารู้
โอ้ยอย่ากด
กูบ้ารู้ กูบ้ารู้ไอ้ไอ้บ้าไอ้ยัยเชี่ย
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย โอ้ยทำไมโชกุนทำเนี่ย โมว
เรื่องของมัน
นั่นแหละ เฮ้ย ยู เอฟ โอ กดกด ถ้ามันเป็นรูป ยู เอฟ โอ อ่ะให้กด กดเงี้ย กดแบบกดรัวๆเลย
กดรัวๆเลยอ่ะ
เออกดรัวๆมันเป็นด่วนมันเป็นด่าน ยู เอฟ โอ โอ้โหโชกุนทำอะไรนี่
เออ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 ไอเอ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 อ
เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้โชกุน เล่นให้มีจังหวะหน่อย
กูเนี่ยเฮ้ยเสียเสีย
กดกดรัวๆ กดรัวๆเออนั่นแหละโชกุนทำถูกแล้วแต่พี่แบบ ไปมองโชกุนไง เอาใหม่เอาใหม่พี่ทำ
เฮ้ย
นั่นแหละสวย <laughs> โอ้โหจะผ่านละ
จังเจียงกุง
ไอ้โชกุน
ไอ้ มึงทำอะไรของมึงอ้า
โชกุนทำอะไรนี่
มึงก็ทำอะไรเมื่อกี้มึงเดินไป
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
ว้า
โชกุนนะลองดูดิ
เมื่อกี้กูกดค้างแล้วนะ
ลองหมดดิ
อืม
เดี๋ยวมันไม่ save หรอ เอาไง ลองเล่นแบบ save ดูดิ
เออ เอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย เอ้ยทำไมมันกดกระโดดไม่ติด
แล้วก็ดอมมาแล้วก็ยังมา
เอ้ย เดี๋ยวปั๊บ โอเค
หิวข้าวก็กินข้าวกันนะพี่โดมันหนอแต่เล่นนะเดี๋ยว
ชุกุน อ๋อกินไก่แล้ว
กินไก่ไปเมื่อกี้แล้วบอก
กินไก่อิ่มแล้ว
แล้วกินอะไร
กินหมู หมูปิ้ง
ตับหมูใส่อะ
หมูหมูปิ้ง
เฮ้ย
พี่ป้า
ทำอะไรเนี่ย
ใครทำ
ไก่ก็กินไก่แหละเดี๋ยวจะให้กินแกงไข่ปลา
เมื่อกี้ใครทำ
โดกินโก๊กเหรอ
ไม่
ทำไมไม่กิน กบปิ้ง ข้าวขาโก๊กนี่นะ
เอ้ย
เออ
โอ้ไม่ได้เยอะพอ
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหร้อยเลยนะเหรอ เฮ้ย ชูกุลอยู่ด้านชูกุล เดี๋ยวชูกุลเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ชูกุล กดกดรัวๆชูกุลนั่นแหละ ด้านบนอะ เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำมันสุด
ทำไมมันไม่ได้ ไม่ได้
นั่นแหละได้ละได้ละ เออผ่านเรียบร้อยพอละแค่นี้แหละถ้าใครชอบฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะฝากกดแชร์